เปรี้ยวละสิเนี่ย อื้อหือ
อืมเค็มก็เอานั่นในขวดนั่นเทลงไป กินเข้าไป
เคยเหมือนกันแหละ
อืม เขาชอบกินเปรี้ยวๆเค็มๆ
จับชาย
กินกับต้มจืด
อืม อาย่อย ปลาเค็มมันอ่ะ
ปลาจืดปลาแล้วจิ้มน้ำปลา
อืม
อืม
ครับ
อืม
พอแล้ว นึกว่าปลาก็เค็มน้ำจิ้มอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเค็มหรอกปลา
กิน
ปลาสดอ่ะ จะไม่ให้กินจะไม่ให้กินเค็มไม่ถูกแล้วจะกินไงล่ะ
อืม
จืดจนกินไม่ลงนะนี่เขาต้มจืดๆใช่ไหม <laughs> ไม่ค่อยเค็ม กินเค็มเกินไปแล้วไม่ดีเหรอวะมันไม่อร่อย มันเนี่ย
อาหารสุขภาพ
คนแก่
นี่ถั่วถั่วเองไหมอะ
อืม ทูฟู ทูฟูต้นเอง หมดละหมดละตัวยาวก็ต้นเอง
ถั่วฝักยาว
<coughs> หมดแล้วต้น อาหารเพื่อสุขภาพเขา
อืม
<laughs> ไม่มียาฉีดไง
อืม